สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับนะเรามากันด่วนๆไวๆเลยครับนะสำหรับใครที่ กำลังมองหา Isuzu Buddy นะครับนะคลิปนี้เรามีมาชี้เป้ากันนะครับ รายละเอียดคันนี้เป็น Isuzu Buddy ครับ 2.5 นะครับนะ เป็นตัวหลังสูงครับนี่มือแรกเจ้าเดียวด้วยนะครับใครที่เล่นเจ้าตัว Buddy อยู่นะตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ รถนี่สภาพพร้อมลุยยาวๆครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับนะดีเซลครับ ฝาทองนะครับนะจอมประหยัดครับนะตัวนี้ถือว่าเป็น rare item เลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็เกียร์นี่เป็น5เกียร์ครับขับสนุก เครื่องสมบูรณ์ครับนะวิ่งใช้งานได้ปกติครับ นี่ระบบไฟนี่ก็ออกครบครับ เบรกยางเยี่ยมครับนะเดินทางไกลได้สบายครับภายในเบาะอยู่ครบครับนะทุกตัวเลยครับนะสีใหม่ทั้งคันครับ เติมน้ำมันนี่ขับได้เลยนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับส่วนราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 135,000 บาทครับนะทะเบียนพร้อมโอนครับภาษีเต็มนะครับนะ รถคันนี้อยู่เชียงใหม่ครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ มีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นเรียบร้อยครับติดต่อได้โดยตรงเลยครับใครจะขอ วิดีโอเพิ่มเติม นะก็ติดต่อไปทางข้อความทาง Facebook นะครับ ส่วนใครที่อยู่ไกล แล้วก็สนใจอยากจะได้จริงๆก็ลองไหว้วานให้คนที่อยู่ใกล้เคียงนะเพื่อนต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ครับถ้ามีนะครับนะถ้าไม่มีนี่ก็คงจะไม่ได้นะครับนั้นต้องเป็นคนที่มีความพร้อมในระดับหนึ่งเลยครับนะแต่คันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับก็ลองดูแล้วกันครับผมเจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ